ดาราสาวจัดเต็มแปลงโฉมเป็นนางนพมาศ เรียกได้ว่าก็มาถึงเทศกาลวันลอยกระทงปี 2565 อีกจนได้ เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยทีเดียว ถือว่าเป็นประเพณีอันงดงามของไทยที่สืบต่อกันมายาวนาน และจะมีเหล่าดารานักแสดงในวงการบันเทิง พากันแต่งชุดนางนพมาศกันอย่างงดงามตระการตากันเลยทีเดียว วันนี้เราจะพามาชมกันว่ามีใครบ้าง งามสง่าเป็นที่สุด อิงฟ้าวราหะนุ่งชุดไทยสีแดงกับเมคอัพสุดละมุน ดูสวยและแพงมากจริงๆ สวยงามไม่แพ้ใคร อแมนดา ออฟดัม มาในลุคเงือกสาวกับชุดโทนสีขาว แม้จะแต่งง่ายๆ แต่ดูสวยและแพงมาก สวยล้ำยุคไม่เหมือนใคร เกรซกาญจน์เกล้า ปีนี้มาแหวกแนวสุดๆ ในลุคของนางนพมาศยุคเมตาเวิร์ส ด้วยชุดไทยแบบลาเท็กซ์ แนบเนื้อตึงๆทุกสัดส่วน แต่สวยสุดๆ มาพร้อมกระทงทิพย์ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง สวยงามอย่างไทย แอนนาเสืองามเอี่ยม สวยสง่างามในลุคนางนพมาศ นุ่งผ้าเขียนลายทอง ปิดทองคำแท้ทั้งผืน สวยงามไม่เคยเปลี่ยนแปลง นุ้ยสุจิรา เรียกว่าปีนี้สวยมากจริงๆ แปลงโฉมเป็นนางนพมาศที่ดูสวยงามจนแทบจำไม่ได้